อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆนะคะอ่าวันนี้ห้องเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยนะคะอ่าวันนี้ตรงกับวันที่เจ็ดนะคะเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะอ่าวันนี้นะคะครูกุ้งก็จะให้เด็กๆทำหลักภาษาไทยเล่มสีแดงนะคะไปกันเลยอ่ะวันนี้นะคะครูกุ้งจะให้เด็กๆทำหน้านี้นะคะนี่เมื่อเช้าครูกุ้งสอนสดไปแล้วนะให้เด็กๆเติมคำที่มีตัวสะกดลงในช่องว่างให้เป็นคำที่มีความหมายนะคะหน้าที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้านะคะ หน้าหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะคะมีคำว่าอะไรบ้างเอ่ยก็ข้อหนึ่งฟักทอง ข้อสองก้ามปูให้เด็กๆเขียนลงเองนะคะข้อสามโรงเรียนข้อสี่มีดบาดข้อห้ากุ้งแห้งข้อหกอะไรนี่ลูกข้อหกอะไรครูกุ้งดูก่อนนะข้อหกดวงดาวข้อเจ็ดปีกนกข้อแปดไข่เจียวข้อเก้าป้อมยามข้อสิบน้ำลายหรือน้ำตาลก็ได้นะคะข้อสิบเอ็ดเกี่ยวข้าวหรือเกี่ยวก้อยก็ได้นะข้อสิบสองปวดท้องข้อสิบสามดอกไม้สิบสี่ยุงลายสิบห้ายางลบสิบหกเวียนเทียนสิบเจ็ดเรียบร้อยสิบแปดรีดผ้าสิบเก้านอนหลับหรือนอนเล่นก็ได้นะข้อยี่สิบต่อยมวยนะคะให้เด็กๆทำหน้าหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะคะทำถ่ายรูปส่งครูกุ้งนะแล้วก็หลักภาษาไทยเล่มเดิมเด็กๆทำแนวข้อสอบชุดที่หนึ่งนะคะหน้านี้นะลูกนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะคะอันนี้ครูกุ้งจะให้เด็กๆทำสามหน้านี้เป็นการเก็บคะแนนนะคะครั้งที่หนึ่งนะถ่ายรูปส่งครูกุ้งเหมือนเดิมนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย